สวัสดีค่ะ วันนี้กองการเจ้าหน้าที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัยตอนที่หก ฐานไม่สนใจและรับทราบเหตุการณ์เคลื่อนไหว อันอาจเป็นภยันตรายต่อประเทศชาติ และไม่ป้องกันภยันตรายซึ่งจะบังเกิดแก่ประเทศชาติจนเต็มความสามารถ ตามประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เรื่อง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวน การลงโทษทางวินัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด กำหนดว่า ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องถือว่าเป็นหน้าที่พิเศษที่จะสนใจและรับทราบเหตุการณ์เคลื่อนไหว อันอาจเป็นภยันตรายต่อประเทศชาติ และต้องป้องกันภยันตรายซึ่งจะบังเกิดแก่ประเทศชาติจนเต็มความสามารถ โดยมีองค์ประกอบความผิดดังนี้นะคะ หนึ่ง ไม่สนใจรับทราบเหตุการณ์เคลื่อนไหว อันอาจเป็นภยันตราย สอง ไม่ป้องกันภยันตรายซึ่งจะบังเกิดแก่ประเทศชาติจนเต็มความสามารถ ซึ่งในข้อนี้ได้กำหนดให้บุคลากรในสังกัด ต้องถือเป็นหน้าที่พิเศษในการปฏิบัติตามประกาศดังกล่าวนอกเหนือจากหน้าที่ราชการตามปกติ สำหรับกรณีตัวอย่างของการกระทำผิดวินัยตามข้อนี้ ยังตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิดแต่อย่างใดค่ะ ตอนต่อไปเราจะมาติดตามกันนะคะ ว่าฐานความผิดที่เจ็ดคือฐานความผิดเกี่ยวกับอะไร วันนี้กองการเจ้าหน้าที่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ